ดอนพูดขอเสียงเลยครับ วัยรุ่นขอเสียงเลยครับ วัยรุ่นขอเหล้ากินหน่อยได้ไหมครับ <laughs> ก่อนอื่นนั้นนะครับต้องขอกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นั้นนะครับ มีความรู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ดีใจมากนะครับที่มีโอกาสมาร่วมนะครับใน งานบวชลูกชายนะครับของ พี่วัดนะครับไทยรัฐของเรานะในไทยรัฐทีวีนะครับ ต้อง โอ้ขอจับมือหน่อยนะครับ มีคนจับมือผมเยอะแล้วจับอย่างอื่นได้ไหมครับ <laughs> เขาบอกว่าเออเขาว่าพี่เสกบ้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมกลับมาร้องเพลงได้อีกว่าอย่างนั้นนะ ผมจะบอกตรงนี้นะครับพี่ๆครับที่ผ่านมานะครับผมไม่ใช่เป็นคนบ้านะ แต่ศรีธัญญาเรียกผมว่าคนไข้นะครับ <laughs> ไอ้สัส วันนี้ต้องบอกว่านะครับ ผมมีเวลาน้อยมากนะครับเพราะว่าผู้คุมปล่อยไปแค่สิบห้านาทีนะนะครับอีกสักครู่ผมจะได้ส่งต่อให้กับพี่ๆวงดนตรีด้วยนะครับวันนี้นะครับเตรียมเพลงมาหลายเพลงมากนะครับแต่สามารถจะเล่นได้แค่สามเพลงเท่านั้นนะครับ วัยรุ่นจ๋า นี่ขอไปตั้งนานยังไม่มาสิเลยเนี่ย <laughs> ไอ้เส สมสารจังเลยครับเพื่อนครับ วัยรุ่นสระบุรีของดูสวยๆชูสูงๆเลยครับ สวยงามมากครับว้าวเจ้า ว้าวเจ้า เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่นขอบคุณพี่ชายครับขอบคุณมากครับโอเค ก็ทุกค่ำคืนโอ้นี่ยืนรอแก้วเลยเนี่ย ยืนรอเลยใช่ไหมโอเคโอเค ขอบคุณมากครับ <laughs> อะไรจ๊ะ อะไรนะ ใครให้เอามาให้เนี่ย อะไรนะ อะไรให้ใครเอามาให้นะ อะไรนะพอชัดๆสิ โอเค อยากเดินเข้าไปบอกว่า อยากได้ลายจังเลย <laughs> ลาที่เธอที่เธอส่งยิ้มมา เมื่อดังโลกนี้สดใสขึ้นเธอตาเดี๋ยววางก่อนนะ เวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน วัยรุ่นหน้าเวทีจ้าอย่าเดินเข้าไปก็บอกว่า ไม่มีใครช่วยเราเลย <laughs> เวลาที่เธอที่เธอส่งยิ้มมา เมื่อดังโลกนี้สดใสขึ้นแทนตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใครเอาข้างหลังอยู่ไม่ไหวแล้วข้างหลังอยู่ไม่ไหวแล้ว โดนไล่เหล้าหมด ก็ไปซื้อมาหน่อย <laughs> อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้เลย ไอ้หิวเหล้านานนานมันสมสารรู้ไหมเอ่ย ถ้าทำใจฉันเองจะบ้าตาย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เอาเธอ เวลาที่เธอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นแทนตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เอาเข้าใจสักคน น่ารักมากครับเสียงไว้ให้กับพี่ๆวงแบกกันเล่นหน่อยนะครับ นะ ก็ ห่างหายกันไปนานนะครับกับเวทีแบบนี้นะเพราะว่า เรา ประสบ อุบัติภัยนะครับจากโรคร้ายนะครับโรคโควิดนะครับจาก อะไรนะ โควิดสิบเก้านะตอนนี้เป็นโควิดยี่สิบสองแล้วนี่นะ นี่สามปีแล้วนะมันยังไม่ไปไหนเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็เราต้องอยู่กันไปให้ได้นะครับวิธีฆ่าเชื้อที่รัฐบาลนั้นส่งเสริมก็คือการใช้แอลกอฮอล์นะครับซึ่งตอนเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ไปแก้วหนึ่งแล้วนะ แต่จะเป็นแอลกอฮอล์แบบเจือจางนะแล้วก็น้องเขาเลยเป็นห่วงผมก็เลยเอาแบบแอลกอฮอล์แบบสูตรเข้มข้นมาให้นะ เอางี้แล้วกันนะครับวันนี้ไหนๆได้มาร่วมเซรีดีนะครับกับพี่วัดไทยรัฐแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับรบกวนพี่ๆที่มีแก้วอยู่ชูแก้วขึ้นมานะครับ นี่ใครที่มีแก้วอยู่นะครับรบกวนชูแก้วขึ้นมาหน่อยนะครับเราจะมาร่วมแสดงความดีนะครับกับพี่วัดไทยรัฐของเรานะครับผมจะนับหนึ่งถึงสามนะครับ พร้อมแล้วเคลื่อนขึ้นบนทีพร้อมกันเลยครับ ล้อเล่งล้อเล่ง สักครู่นี้นะครับก่อนที่ผมจะขึ้นเวทีนะครับมี เพื่อนๆนะครับไปถามไถ่ถึง ตอนนี้อาการผมเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ไปถามผมว่าสมัยก่อนนั้นนะครับทำไมผมต้องใช้ยาด้วยนะครับผมจะบอกนะครับสาเหตุที่ผมต้องใช้ยานะครับเพราะว่า ใจสั่งมาเลยครับ <laughs> ขออนุญาต พี่น้องช่องแปดนะฮะไทยไทยรัฐทีวีอย่าเอาไปลงนะครับ <laughs> หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ แค่ว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มองเพียงเธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย อันเด็กก็ยอมเข้าใจชอบเธอ ไม่เบา แต่เจอเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุยร้องได้ช่วยกันนะครับว่าก็เลยมาร้อง อยากโกรธเลยนะ คนดี ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่ขอบคุณพี่ชายครับขอบคุณมากครับ ไม่เจอ โอเค เอาก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา เอ้ยอยากโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่เจอ ครั้งสุดท้ายที่ในหัวใจโอ้ขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับมารับเราขอบคุณครับ อยากจะมองจะมองหน้าเธอ อีกสักที เอาก่อนจะลาเธอไป สาวชงเหล้าหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ ตามี หนึ่งคำที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ใจ I love you เอาอีกไหมครับ เอาอีกไหมครับ เอาอีกคนมาร้องดีกว่าไหมครับ <laughs> แกดูนักร้องสาวนมใหญ่ๆใช่ไหมล่ะ ฉันยังไม่ปล่อยหรอกฉันดูฉันก่อนข้างหลังเวทีอ่ะ <laughs> เอาละครับวันนี้นะครับผม ในนามของหนุ่มหนุมานนะครับก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญนะครับกับทางด้านพี่วัดนะครับเอี่ยมสำอางด้วยแล้วกันนะครับพี่ชายที่น่ารักนะครับที่วันนี้นะครับได้ ทำการนะครับบวชลูกชายนะครับแล้วก็ หลานชายด้วยนะครับก็ขอให้บุญกุศลนี้นะครับจงแผ่ไพศาลนะครับไปยัง พี่ๆน้องๆที่มาร่วมในงานบุญในวันนี้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมหนุ่มหนุมานก็คงจะ เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะว่า